ตำนานของแม่นางตะเคียนที่วัดนี้เนี่ยก็เป็นตำนานเก่าแก่ไม่มีใครทราบว่ามันเป็นไปยังไงล่ะแต่ว่าเอางี้เริ่มต้นก็บอกว่าที่ตอนรัชกาลที่1เนี่ยสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับก็มีการเกณฑ์ไม้ซุงจากบรรดาเมืองต่างๆเมืองแต่ละเมืองก็ให้ส่งไม้ซุงเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเป็นเสาเอก นะครับของพระบรมมหาราชวังอันนี้ตำนานที่1ปรากฏว่าล่องแม่น้ำป่าสักไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาลงไปที่กรุงเทพ ปรากฏว่าเสาตะเคียนของสระบุรีเนี่ยปากเพรียวเนี่ยนะครับเมื่อส่งไปถึงกรุงเทพปรากฏว่าเขาคัดเลือกเสาเอกกันไปแล้วนะครับเสาตะเคียนนี้สวยมากนะลำต้นยาวถึง17เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง75เซนกลมกลึงอย่างดีนะครับจริงๆถ้าเข้าประกวดกันเนี่ย เสาตะเคียนต้นนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นเสาเอก แต่เนื่องจากไปช้าเขาเลือกเสาเอกไปแล้วยกเสาเอกไปแล้วนะครับเสาตะเคียนต้นนี้ก็ได้เป็นแค่เสาโท นะครับเป็นเสารองลงมานะครับแม่นางตะเคียนที่สถิตอยู่ในเสานี่ก็รู้สึกเสียอกเสียใจนะครับ ลอยทวนน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาจากพระบรมมหาราชวังกรุงเทพ เข้าแม่น้ำป่าสัก กลับมาที่บริเวณหน้าวัดแห่งนี้แหละ มาถึงหน้าวัดก็ร้องเสียงร้องห่มร้องไห้โหยหวนดังก้องคุ้งน้ำแล้วก็ทิ้งตัวจมดิ่งลงไปก้นน้ำจากนั้นผู้คนก็จะได้ยินนะครับเสียงเนี่ยนะครับ ผู้หญิงร้องไห้อยู่เสมอนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของตำบลเสาร้องไห้นะครับเสาร้องไห้กลายเป็นเสาไห้นะครับอันนี้ก็เป็นตำนานหนึ่งนะครับที่เขียนเอาไว้อีกตำนานหนึ่งก็เขียนอีกเหมือนกันว่าที่กรุงเทพจะตั้ง เสาหลักเมือง อันนี้ไม่ใช่เสาวังละอันนี้เป็นเสาหลักเมืองนะครับอันนี้แต่ตำนานนี้ไม่น่าใช่เพราะว่าเสาหลักเมืองโดยทั่วไปเขาใช้ไม้ชัยพฤกษ์นะฮะเขาจะไม่ใช้ไม้ตะเคียนกันเท่าไหร่นักก็มีการเกณฑ์เสาจาก ที่สระบุรีนี่แหละส่งไปยาว17เมตรพอเสาไปถึงเนี่ยนะครับขนาดสัดส่วนทุกอย่างก็ได้หมดแต่ว่าปรากฏว่าปลายเสาคดไปนิดหนึ่งก็เลยถูกคัดออกนะครับ แม่นางตะเคียนที่สถิตอยู่ก็น้อยใจลอยกลับขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็มาทิ้งตัวจมลงจมอยู่เกือบ175ปีนู่นนะครับก็ไปเข้าฝันนะครับเข้าฝันเมียของในเผ่าแล้วก็เข้าฝันในเผ่าไม่ใช่ในเผ่าทองนะชื่อในเผ่าจันทรประสิทธิ์นะก็ปรากฏว่าบอกในเผ่าเอามาเอาฉันขึ้นหน่อยในเผ่าก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อโชคลางต่างๆในเผ่าก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับปรากฏว่า ก็ไปภรรยาของนายเผ่าก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อะไรต่างๆชาวบ้านก็ได้ยินกันหมดในที่สุดทุกคนก็มาอ้อนวอนว่าให้นายเผ่าเนี่ย เป็นคนเอาขึ้นงมเอาขึ้นมานะครับก็เลยพบว่าเป็นเสาตะเคียนใหญ่ นะครับตั้ง17 เมตรนะครับก็เลยสร้างศาลประดิษฐานเอาไว้ที่นี่